โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยนะครับอยู่กับอารันนะครับวันนี้ผมจะเล่นแบบชื่อว่า Roblox Battle นะผู้ชมสงครามหุ่นยนต์นั่นเอง นี้ผมไม่ได้เล่นเกมทำกี้ชาร์นะครับเพราะผมไม่มีตังค์ซื้อตัวละครไม่ได้เชิงมีตังค์ครับผู้ชมไม่ก็มีตังค์แหละแต่มันผมกำลังหาสถานที่แบบเป็น เพจอยู่ผู้ชมแต่มันยังไม่มีเลยผมก็เลยว่า เดี๋ยวก็มาเล่นเกมนี้ก่อนก็ได้ รอโหลดกันเลยครับผู้ชม เกมนี้มันก็จะเป็นให้เราควบคุมหุ่นยนต์แล้วก็ไปตีกันเองครับมาแล้ว เอาที่ไหนดีผมเอา ที่ไหนดีที่นี่ก็ได้ แบบนะครับหาห้องก่อนอ๋อห้องไหนดี เต็มแล้วตรงนี้เต็มแล้วตรงนี้ก็ได้ เอามีแล้วนี่ อ๋อตรงนี้ไม่มี <coughs> ไปเลย โอเคหุ่นยนต์ผมอยู่นี่ตอนนี้ผมต้องนั่งควบคุมหุ่นยนต์ ตรงนี้มันนี่ไม่ได้นี่ลืมไว้ผมไม่ได้เล่นนะนี่เปิดละ แรกหุ่นยนต์จะเอาหุ่นยนต์ตัวไหน มีทั้งหมด200ผมเอาสีเหลืองดีกว่า ผมเอาสีเหลืองดีกว่า200มันเอาอะไรมั่งอ่ะ Baby Boom คืออะไร ผมกดแล้วกันเฮ้ยคุณยนต์ไอ้นี่มาไอ้นี่มา ไอ้นี่มานี่มาไอตัวนั้นไอ้ กอซิล่าเออนั่นแหละกอซิล่า กอซิล่าเกมผู้ชม ค้างโป๊ะมา โดน เฮ้ยมาผิดร้าน โอ้โหผู้ชม ได้อย่างนี้ มาแล้วมาแล้ว เหมือนเราเล่นแบบฟรีเลยแต่ว่า ชอบ ชอบ เปิดกรอบกันเลยผู้ชม นี่ไง กดไปหมดกดไปหมดกดไปหมดสู้เปล่านี่ไงจรวด โอ้โหต่อยอย่างนี้ โป้งไปหนึ่ง เจาะอีกเจาะอีกเจาะอีก ผมต้องยิงมันต้องยิงมัน เอา นี่ไงนี่ไง มันเข้าไหมเนี่ย เอ้ายิงด้านหลังอีกโอ้โห นี่ไงระเบิดไป ผมจะคอมโบมันอีกคอมโบมัน ไอ้ยะ อึช ผมเล่นเป็นไหมเนี่ย นี่ นี่ไง มันเข้านะผู้ชมแต่มันเหมือนไม่ค่อยเข้า นี่ไง นี่ไง เจาะมันจะตายแล้ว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  จะตายโอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่นี่ นี่ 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 ทุบทุบ ทุบ ตรงนี้ตรงนี้ เออ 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 เออเอาอะไรเนี่ยเออ เออทุบทุบเออ เออ ร้อยมา ใหม่มาใหม่เจ้าปีศาจ เอ้านั่ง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  มันไม่นั่งล่ะ โอ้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 ไม่ผมนั่งไม่ได้ เอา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  เอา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 โหอยู่ไม่นิ่งเลย อยู่ไม่นิ่งเลยเนี่ยโอ้โอ้โหนั่งไม่ได้ ผมกดนั่งไม่ได้ ทำไมผมกดนั่งไม่ได้ โอ้โห ลำบากลำบนมาอ้าวนั่นหลุนเลย หลุนเลยครับชมโอ้มันมีสองตัว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน มายัง โอ้โหผมต้อง reset ตัวแล้ว ไอ้ผมทำไมผมนั่งไม่ได้ผู้ชมมันพอนั่งแล้วมันหลุดเด้งๆเลยผู้ชม มันหลุดแล้วมันก็เด้งออก ให้ผมออกตรงนี้ว่ะตรงนี้น่าจะใกล้อยู่ ฮะต้องไอ้นี่อีกต้องไป cancel ตรงนี้อีก ต้อง cancel มาอีกไม่เป็นไร <coughs> โอเคก็มา โอ้ตัวนี้มาสีแดง โอ้สีแดงนี่จะเก่งกว่าเยอะ อ่ะ สีเหลืองมันเหมือนปั๊บเปิ้ลบีเกินตัวนี้น่าจะเหมาะ สงสัยว่าบีจะกาก พร้อมไปโป้งมา ง่ายไหม โอ้ตรงนี้มาตรงนี้มา ฝั่งขวาผิด ต้องไปทางซ้ายต้องไปทางซ้าย โอเคประมาณนี้แหละ ดู มันโดนผมแน่ โดนแล้ว อ้าวผมลืมว่ายิงนี้ไม่ได้นี่ โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันคันหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงกอตอกต นี่ไง ซ้าย นี่ไง นี่ไงตบคอมโบคอมโบ ตบ โป๊ะ โอ้โหสองตัว ระเบิดระเบิดระเบิดนี่ไง ตายหนึ่ง ยิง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  นี่ไง โป้งไป เจาะไปอีกเจาะไป เจาะไป เจาะไป เจาะไปเจาะไปนี่ไง ตายไหมตายตายตายเถอะตายเถอะ ตายยังไม่ตายยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย อืดจัง นี่ไง นี่ไงตาย หนึ่งตัวหนึ่งตัว ก็หันหลังก็หันหลังโอ้โห ระเบิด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  โห นี่ไง โอ้โหนี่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  ตายไหม ไม่ตายยิงไปอีกหนึ่งยิงไปยิงไปยิงไป โอ้โหทำไมอย่างนี้นะ เออ หนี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 เร็วหนีเร็ว ตามไปเนี่ย โอ้โห ผมโดนเหลีย เกมนี้คือมันค่อนข้างซ่อมหุ่นยนต์ยากมากครับผู้ชมผมพูดตรงๆคือยังไงเนี่ยขึ้น โอเค ซ่อมหุ่นยนต์ก่อน นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ผมเวล5แล้วผู้ชม เรียบร้อย อะไร อะไร โอ้โหข้างหลังเลย หมุน หมุนรอบหมุนรอบหมุนหมุนหมุน หมุนเรียบร้อยแตกเลย ใครทำไม่รู้อย่ารู้ไม่ใช่ผม นี่ว่า นี่ไง เรียบร้อยโดนผมแน่ โป้ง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  จรวดมา จรวดละจรวดมาละ ชิว โอ้โหโดนหนึ่งอัน อุ้ย ไคจูบอทเป็นบอทนะผู้ชมเป็นบอท จี้แสงใส่หน้าจี้แสงใส่หน้า นี่ไง นี่ไง โอ้โห โอ้โหโดนหมด เรียบร้อย โอ้โหยิงโดนอีก โอ้โหโอ้โห โดนไปไม่โดนไม่โดนนี่ไงโดนไป นี่ เอา เดี๋ยวรอตีไม่เข้าแล้ว สักยามาแล้วจะไม่ชัดอะไรมาแล้ว โอ้โห นี่ตัวนี้หนักเลย เฮ้ยผมอยากได้หุ่นยนต์สีขาวอะ เอา น่านแพ้แล้วผู้ชมแพ้แล้ว แขนหลุดขาขาดมาแล้วผู้ชม อู้ตายเลย โอ้ผมตายไปเนี่ย just ตัว โอเคครับคุณผู้ชมก็อาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันครับถ้าผมไม่เล่นแล้วรู้สึกมันดูมั่วๆก็ขอโทษนะผู้ชมเพราะเกมเนี้ย มันควบคุมหุ่นยนต์ยากคุณผู้ชมผมพูดตรงๆเลย มันแบบ มันยากแปลกๆผมรู้สึกว่าแต่มันก็มันนะผู้ชมสนุกมากด้วย โอเคครับคุณผู้ชมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ